สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ อวดโฉมเรือนหอ หกสิบ ล้าน พุฒ จุ๋ย เผยโฉมเรือนหอ หกสิบ ล้าน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตที่ทั้งช่วยกันสร้างโดยมาตลอด กับการสร้างบ้านในฝันให้เป็นเรือนหอ สำหรับคู่รักดีเจพุฒ พุทธิชัยและจุ๋ยวรัทยา ที่ลงทุนสร้างเรือนหอหลังนี้ ด้วยงบประมาณ หกสิบ ล้านบาท และใช้เวลาสร้างและตกแต่งมานานถึง สาม ปี จนในที่สุดตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ท่ามกลางความยินดีของเจ้าตัวและเพื่อนๆในวงการ และเหล่าแฟนคลับ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา สาวจุ๋ยวรัทยาได้เผยภาพจากมุมต่างๆ ในเรือนหอสุดงดงาม ที่มีความสวยงามอลังการตั้งแต่ขั้นบันไดลายหินอ่อน ราคาแตะหลักแสน กับห้องต่างๆ ที่ตกแต่งอย่างปาณีต พร้อมกับพูดถึงเรือนหอหลังนี้ว่า ส่งท้ายปีด้วยรูปความสำเร็จของบ้านหลังใหม่ เรือนหอของเราสองคน ที่ใช้ความวิริยะอุตสาหะ ทั้งคุณพุทธและจุ๋ย ในการหาเงินสร้าง ควบคุมการก่อสร้างจนสำเร็จในที่สุด ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากหลายคนรอบด้าน ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งคนที่มีส่วนช่วยในบ้านหลังนี้สำเร็จ คนทำ คนตกแต่ง ลูกค้าจากหลายๆแบรนด์ รวมถึงเพื่อนบ้านที่อดทนกับเสียงตอกเสียงทุบ เป็นเวลา สาม ปี ในที่สุดก็เสร็จจริงๆ ขอให้เป็นบ้านแห่งความสุข ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหลังนี้ เป็นที่อยู่ที่ร่มเย็นของครอบครัว มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมาเยี่ยมเยียน เป็นบ้านที่นำพาสิ่งดี นำพาโชคลาภ และความสุขสมหวังมาให้นะคะ สาธุ บ้านหลังนี้คือเป้าหมายของเราใน สองสาม ปีที่ผ่านมา ปีเก่าผ่านไปแล้ว มาเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีเป้าหมายกันอีกนะคะ ใครมีฝันอะไร ไปให้สุด เรามีศักยภาพซ่อนอยู่ ที่เราเองอาจยังไม่รู้ตัวก็ได้ หมายปีหน้า จุ๋ยตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วคะ ต้องทำให้ได้ สู้ไปให้ถึง แบบไม่ถอย แต่ไม่กดดันตัวเอง ทำทุกวันให้มีความสุข ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ เป็นปีที่ทุกคนมีความสุข มีความหวังรออยู่เช่นกันนะคะ เตรียมบายบายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอมาทำให้เราเข้มแข็งและไม่ประมาท บายบาย แฮชแท็ก บ้าน พี เจ ร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ